สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับช่อง TY XDD อย่างเช่นเคย หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานแสนนาน วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตตัวละครของเรา ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้หนีไปไหนนะ ยังเล่นอยู่เหมือนเดิม นี่วันนี้จะมาอัปเดต โอเค อย่างแรกที่เราจะพาไปดูการอัปเดตรหัสครั้งนี้นะครับ ก็คือพาไปดูผลกันเลย อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเว้ย ดูผลนะครับ มันมีอะไรบ้าง ผลก็ไม่น่าจะเหมือนเดิม บาร์กี้ น้ำแข็ง มืด พระนะครับ มีแค่นี้ แล้วก็สีฮาคิ ไปดู สีฮาคิ ลงไปดิ เอ้ย <coughs> คิดถึงคนดูยัง ไม่ได้อัดคลิปแบบนานมาก แล้วก็ผลโมจิ ตื่นทุก skill เลย ผลตื่นก็มีเกือบทุกผล ยกเว้นผลแบบ ผลแบบยังไงอะพวกทราย พวกฟีนิกซ์ พวกเนี้ยไม่ค่อยไม่ได้ทำ แล้วก็ดูดาบ ดาบ ดาบมีประมาณนี้ มาร์ทมาร์ทครบมั้ง มีประมาณนี้ นี่ อัปเดตนะครับ ดูอะไรอีกดี หมัด หมัดครบหมดทุกหมัดเลย เพราะว่ามีก็อดฮิวเวนโอเค แล้วก็รู้สึกว่า ไอผู้ติดตามครบ สามร้อยแล้วใช่ไหม คลิปนี้นะครับจะเปิด คิว แอนด์ ไอ คลิปนี้จะเปิด เอ้ย คลิปนี้จะเปิด คิว แอนด์ เอ ด้วย ถามอะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่คำถาม สิบแปด บวก เดี๋ยวช่องบิน โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละ แค่มาอัปเดตเฉยๆ ว่าแบบก็ยังไม่ได้ไปไหน แค่ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอ่อมีติวกับสอบ ก็ไม่ค่อยลงคลิปเลย โอเค มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ไปแล้ว เออ ดูดูค่าหัวก่อน ค่าหัวตอนนี้ก็ สามจุดเจ็ดศูนย์ โอเค บ๊ายบาย